สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาแล้วค่ะเลขธูปขนมไทยนะคะเลขธูปขนมไทยค่ะเลขธูปปู่นะคะทุกคนค่ะงวดประจำวันที่16ธันวาคมพ.ศ. 2564นะคะเลขที่ออกนั้นก็คือ243นะคะทุกคนค่ะ243นะคะทุกคนค่ะและล้วงไข่นะคะได้773ใครชอบตามนะคะใครไม่ชอบผ่านได้เลยค่ะและอย่าลืมหางแรกของหนูนะคะคือ605นะคะใครชอบตัวไหนตัดเล่นได้เลยนะคะอย่าลืมนะคะไปที่ออมสินก่อนนะคะอย่าลืมไปที่ออมสินก่อนนะคะทุกคนค่ะงวดที่แล้วนะคะให้924 94ไปออมสินก่อนแล้วก็เลย รัฐบาลไทยก็เลยไม่เข้านะคะส่วนงวดนี้นะคะอย่าลืมไปที่ออมสินก่อนนะคะแล้วก็ตามไปที่ ขนมไทยต่อได้เลยนะคะทุกคนค่ะทุกคนค่ะขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณมากๆนะคะใครชอบตามนะคะใครไม่ชอบผ่านนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาแล้วค่ะเลขธูปขนมไทยนะคะเลขธูปขนมไทยค่ะเลขธูปปู่นะคะทุกคนค่ะงวดประจำวันที่16ธันวาคมพ.ศ. 2564นะคะเลขที่ออกนั้นก็คือ243นะคะทุกคนค่ะ243นะคะทุกคนค่ะและล้วงไข่นะคะได้773ใครชอบตามนะคะใครไม่ชอบผ่านได้เลยค่ะและอย่าลืมหางแรกของหนูนะคะคือ605นะคะใครชอบตัวไหนตัดเล่นได้เลยนะคะอย่าลืมนะคะไปที่ออมสินก่อนนะคะอย่าลืมไปที่ออมสินก่อนนะคะทุกคนค่ะงวดที่แล้วนะคะให้924 94ไปออมสินก่อนแล้วก็เลย รัฐบาลไทยก็เลยไม่เข้านะคะส่วนงวดนี้นะคะอย่าลืมไปที่ออมสินก่อนนะคะแล้วก็ตามไปที่ ขนมไทยต่อได้เลยนะคะทุกคนค่ะทุกคนค่ะขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณมากๆนะคะใครชอบตามนะคะใครไม่ชอบผ่านนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ